ชุดแรกแล้วก็จะกล่าวคำถวาย
ครับชุดที่หนึ่งนะครับได้รับเกียรติจากคุณบุญถมโจบรำคุณสุพล คะคอนรำ คนที่สามคุณชัย จิงรำคนที่สี่คุณเบี้ยวยินดีรำ ท่านที่ห้าคุณแม่ไพยนตาปะโข ท่านที่หกคุณรันดรตามศรีรำท่านที่เจ็ด คุณกมลพลศักดิ์เดชสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวขอเรียนเชิญคุณบุญถมจวบรำคุณสุพลคะคอนรำคุณชัยจิงรำคุณเบี้ยวยินดีรำคุณแม่ไพยน ปาปะโขคุณรันดรตามศรีรำคุณกมลพลศักดิ์เดชทอดผ้าบางสกุลในชุดที่หนึ่งครับ
จากผ้าไตรและก็ปัจจัยบางสกุลขึ้นมานะครับและจะกล่าวคำถวาย นะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมายังพันเต บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยบางสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ปัจจัยบางสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณแม่สำลีจวบลำเป็นต้น หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอ
สาธุ
ญ ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาทานสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอ้าววางพุทธาบนพุทธาโยมลายขวางนะครับ
ให้โยมปล่อยมือเลย
วางเลยครับวางเลยแล้วก็
วางแล้วปล่อยมือโยมไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับอีกนะครับ
อืม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังบูปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นัตถิเมเอตสังสโยติ
อ่ะกราบสามครั้งแล้วก็ไปนั่งที่เดิมนะครับผม
ในชุดที่สอง ได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ใหญ่สุพจน์จันทรัง ผู้ช่วยประสาทหงทอง คุณธนงพลสเกตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัว ธนงศักดิ์ตรีวิเศษนะครับขอประทานไป คุณคำสอนบัวทอง คุณภูริศตองติดลำคุณวิโรจน์บำรุงธรรม คุณหนุ่ม ทักหนานแข็งนะครับ ขอเชิญท่านผู้ใหญ่สุพจน์จันทรังผู้ใหญ่หมู่สิบห้า ท่านผู้ช่วยประสาทหงทอง ท่านธนงศักดิ์ตรีวิเศษ คุณคำสอนบัวทอง คุณภูริศตองติดลำคุณวิโรจน์บำรุงธรรม คุณหนุ่มพระหนานแข็งทัพพระวังสกุลเรียนเชิญครับ เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งครับเข้าแทนเลยอ๋อครบนะครับ อ้าวหยิบผ้าไตรขึ้นมาแล้วอธิษฐานเลยครับ อธิษฐานเสร็จวาง ไหลขวางบนผ้าภูษาโยมนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาพระไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังบูปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นัตถิเมเอตสังสโยติ
ครับกราบสามครั้งแล้วกลับที่เดิมครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณแม่สอนใจธรรม คุณแม่สวองแก่นพรหม คุณแม่งอโอสถประสาท คุณแม่แก้วหงทอง คุณสังวานหงทอง คุณแม่ลอยยิ่งสุข คุณพ่อบำเหน็จยิ่งสุข ขอเรียนเชิญคุณแม่สอนใจธรรม คุณแม่สวองแก่นพรหม คุณแม่งอโอสถประสาท คุณแม่แก้วหงทอง คุณสังวานหงทอง คุณแม่ลอยยิ่งสุข คุณพ่อบำเหน็จยิ่งสุขทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ ครับอีกท่านหนึ่งครับ เชิญเจ้าภาพเข้าแทนเลยครับ ครับหยิบผ้าไตรขึ้นมาอธิษฐานเลยครับ เสร็จแล้ววางผ้าไตรและขวานบนผ้าพุทธสายโยง ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลนิมนต์ครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นาทิเมเอทสังสโยติ
การทอดผ้าไตรบัง การทอดผ้าบังสุกุลก็ทั้งสามชุดก็เป็นอันเป็น ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งทุกท่านที่ออกมาเป็นตัวแทนของพวกเราในที่นี้ทุกคนนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็น พระคุณเจ้าจะแสดงสัมโมทนียกถา นะครับ